ระหว่างนั้นเองใครมาพี่น้อง ฮาวาซินมาแล้ว รอซูลรอตั้งแต่แรกนะไม่มาก่อนแบ่งทรัพย์เฉลยนะ กะว่ามาแล้วเนี่ยจะให้รางวัลด้วย แต่ปรากฏว่ามาหลังจากที่แบ่งทรัพย์เฉลยไปแล้ว พอมาแล้วทำอะไรพี่น้องเข้ารับอิสลามสิครับ ประกาศตนเข้ารับอิสลามเลยเห็นไหม รอซูลว่ายังไงแล้วหวังว่าพวกเขาจะมีคนเข้ารับอิสลามรอซูลรอกลับมาแล้วก็รอ ใช่ไหมครับคราวนี้พอพวกเขามาถึงเข้ารับอิสลามฮาวาซินนะยังไม่ใช่สกีฟข้างบนตออิฟนะฮาวาซินเข้ารับอิสลาม เข้ารับอิสลามแล้วขอท่านรอซูลเขานี่ท่านรอซูลฉันขอได้ไหมขอเฉลยคืนได้ไหมฉันขอทรัพย์สินของฉันคืนได้ไหม แล้วทำยังไงแล้วคราวนี้ท่านรอซูลแบ่งหมดแล้วเนี่ย ท่านรอซูลก็เลยใช้วิธีไหนพี่น้องเอาเจ้าว่ามาเจ้าอยากได้เฉลย ที่เป็นลูกเมียของเจ้าคืนหรืออยากได้ทรัพย์สมบัติคืนพวกเขาเลือกอะไรพี่น้อง พวกเขาเลือกลูกเมีย ใช่ไหมครับพวกเขาเลือกลูกเมียท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ไม่ได้ถือวิสาสะเลยนะบอกว่าซอฮาบะห์เจ้าจงคืนมาทั้งหมดแต่ 6,000 คนเอามาให้หมด รอซูลไม่ทำแบบนั้นเพราะในเมื่อรอซูลให้แล้วนะ ให้ คราวนี้เป็นสิทธิ์ของใคร เป็นสิทธิ์ของคนรับ ทั้งที่คนให้คือใคร คือท่านรอซูล แต่ท่านรอซูลก็ให้เกียรติกับบรรดาซอฮาบะห์เพราะซอฮาบะห์รับเป็นเจ้าของไปแล้ว ใช่ไหมครับรอซูลทำยังไงรอซูลบอกนี่บรรดาซอฮาบะห์นี่พวกเจ้าเอ้ย พี่น้องของพวกเจ้าตามหะดีษบอกว่ายังไงพี่น้องท่านรอซูลบอกว่าฟะอินนะอิควานะกุมฮาอุลาอิจาอูนะตาอิบีนพี่น้องของพวกเจ้าเห็นไหมพอเขารับอิสลามเสร็จปุ๊บท่านรอซูลเรียกพวกเขาว่าพี่น้องของพวกเจ้า ใช่ไหมครับพี่น้องของพวกเจ้ามาหาพวกเราเนี่ยเขามาในสภาพที่กลับเนื้อกลับตัวเขามาขอทรัพย์มาขอเฉลยศึกสงครามคืน มาขอคืนฉันก็เลยเห็นว่าจะคืนเฉลยที่เป็นคนให้กับพวกเขาไป พวกเจ้าว่ายังไง รอซูลถามว่ายังไงฟะมันอะฮับบะมินกุมอัยยุฏอยยิบะซาลิกะฟัลยะฟอันใครที่สบายใจที่เห็นว่าดีนะ คนไหนที่ให้ด้วยความเต็มใจจงทำเถอะให้คืนมาเถอะ รอซูลแปลว่าอะไรถามความสมัครใจด้วยเพราะให้ไปแล้วเป็นของเขาแล้วไม่ใช่บอกเอามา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 ฉันเป็นรอซูลเอามาเอาคืนไม่ พี่น้องเห็นแบบอย่างไหม รอซูลบอกใครที่เขาสบายใจน่ะ เอาคืนมาเถอะให้กับพี่น้องของพวกเราเนี่ยคืนไปนะครับในขณะนั้นบรรดาซอฮาบะห์ก็เห็นแล้วว่าบอกท่านรอซูลบอกว่าตอยยับดายารอซูลุลลอฮ์ท่านรอซูลบอกเราสบายใจหมดเลยแต่ท่านรอซูลไม่เอาเพราะซอฮาบะห์ตั้งเยอะเป็นหมื่นนะ ใช่ไหมครับพูดมาแบบนั้นไม่รู้ใครพอใจบางคนเนี่ยเก็บไว้ในใจไม่ให้อย่างเงี้ย เฮ้ยก็ไม่รู้ใช่ไหมท่านรอซูลทำยังไงพวกเจ้ากลับไปหาหัวหน้าเผ่าของพวกเจ้าเลยกลับไปหาเนี่ยแล้วไปบอกพวกเขาไปบอกเขาว่าคนไหนพอใจคนไหนไม่พอใจบ้าง ใช่ไหมครับบรรดาหัวหน้าเผ่าอาหรับแต่ละเผ่าก็ไปทำการสืบเสาะไปทำการพูดคุยมาเรียบร้อยก็กลับมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกท่านรอซูลบอกว่าอันนะฮุมตอยยะบูวะอะซินูท่านรอซูลครับพวกเขาทั้งหมดเนี่ยพอใจเลยสบายใจและอนุญาตให้คืนเลยมีเพียงแค่บางคนเท่านั้นที่เขาอ้างสิทธิ์ถึงความเป็นเผ่าอาหรับนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์เราก็ผ่านพ้นตรงนี้ไปนะครับคราวนี้ส่วนใหญ่แล้วให้คืนหมดเลยพี่น้อง ให้คืนทั้งหมดท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จึงเกิดความสบายใจและก็ดีใจจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและสิ่งที่สำคัญคืออะไรคือการเข้ารับอิสลามของอาหรับเผ่าฮาวาซินท่านรอซูลถามต่อบอกว่าแล้วมาลิกอยู่ไหน มาลิกบินเอาฟอันนัสรีนะแม่ทัพของพวกเจ้าเนี่ยเขาอยู่ไหน อาหรับเผ่านั้นบอกว่าอยู่ไหนพี่น้องยังอยู่ตออิฟอยู่ ยังอยู่ตออิฟท่านรอซูลทำยังไงพี่น้องท่านรอซูลบอกไปบอกเขานะ บอกให้เขามา แล้วมาเข้ารับอิสลามแล้วฉันจะเอาลูกเมียคืนให้แก่เขาจะเอาทรัพย์สินคืนให้แก่เขาจะให้เขาอูฐอีก100 ตัว อาหรับเผ่าฮาวาซินกลับไปตออิฟพี่น้อง พอไปบอกมาลิกมาลิกมาไหม มาทันทีเลยมาหาท่านรอซูลมาเข้ารับอิสลามใช่ไหมครับท่านรอซูลก็มอบทรัพย์เฉลยคืนให้นะครับมอบเฉลยคืนให้แล้วก็ให้ทรัพย์เข้าไปแล้วก็ให้อูฐไปอีก100 ตัวแล้วพี่น้องรู้ไหมในช่วงระยะเวลานั้นเนี่ยก็แสดงว่าฮาวาซินเขารับอิสลามแล้วใช่ไหมเหลือก็แต่ซะกีฟที่อยู่บนหอคอยอยู่บนตออิฟนะ คราวนี้ระหว่างนั้นท่านรอซูลก็เดินทางกลับระหว่างที่เดินทางเนี่ย พวกเขาเกิดความหนักใจพี่น้องทำไมล่ะเพราะตอนนี้นะมุสลิมปิดล้อมไปหมดแล้วนะท่านรอซูลเดินทางกลับมะดีนะห์เนี่ยทิ้งท่านอัตตาบินอุซัยน์เนี่ยอาซีดเนี่ยรอฎิยัลลอฮุอันฮุเป็นผู้ปกครองดูแลที่นครมักกะฮ์อยู่ แสดงว่าตอนนี้มักกะฮ์ก็เป็นของมุสลิมแล้วใช่ไหมครับคราวนี้ซะกีฟเนี่ยเกิดความหนักใจว่าจะไปคบค้าสมาคมกับใครแล้วคราวนี้จะไปไหนก็ไม่ได้จะทำการค้ากับใครก็ไม่ได้ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะยอม ใช่ไหมหนึ่งในนั้นคือใครพี่น้องท่านอุรวะห์อิบนมัสอูดอัลซะกอฟีรอฎิยัลลอฮุอันฮุรีบมาเลยพี่น้องรีบมาหาท่านรอซูลเลยระหว่างทางท่านรอซูลยังเดินทางไปถึงนครมะดีนะห์มาเข้ารับอิสลามกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพอเข้ารับอิสลามเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับไปตออิฟไปไหนล่ะเดิมทีแล้วท่านเป็นคนที่เป็นที่รักยิ่งในกลุ่มชนของท่าน เป็นที่รักเลยท่านอับดุลลอฮ์ท่านอุรวะห์บินมัสอูดเนี่ยเป็นที่รักเลยแต่ปรากฏว่าขึ้นไปยืนบนหลังคาบ้านแล้วก็บอกว่าพวกเรามาเข้ารับอิสลามกันอิสลามเป็นสิ่งที่ดีพวกเราไปเข้ารับอิสลามไปศรัทธาต่ออัลลอฮ์และรอซูลปรากฏว่ามีคนที่หัวใจของเขายังเคียดแค้นอิสลามอยู่ยิงธนูพี่น้องปุ๊บ เสียชีวิต ตายชะฮีด นะครับท่านอุรวะห์อิบนุมัสอูดอัลซะกอฟีรอฎิยัลลอฮุอันฮุก็เสียชีวิตนะครับในช่วงเวลานั้นและก็ถูกฝังอยู่รวมกับบรรดาซอฮาบะห์ที่ตายในสงครามที่ปิดล้อมตออิฟนั่นเองแต่หลังจากนั้นไม่นานพี่น้องพอท่านรอซูลไปอยู่ที่นครมะดีนะห์แล้วเนี่ยหัวหน้าเผ่าของซะกีฟเนี่ยนะครับพวกเขาก็รวมตัวกันเพราะอะไรพี่น้องเพราะเขาเกิดความหวาดกลัวเขาก็เลยอยากที่จะหาอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อต้องการที่จะให้พวกเขาเองครอบครัวของพวกเขานะครับรอดพ้นจากอันตรายก็เลยต้องการที่จะเข้ารับอิสลามก็เลยเดินทางจากตออิฟมาไหนมายังนครมะดีนะห์มาประกาศตนเข้ารับอิสลามในปีฮิจเราะห์ศักราชที่9ตอนนั้นปีอะไรปีที่8ใช่ไหมครับเดินทางมาปีที่9หลังจากที่ท่านรอซูลกลับมาจากสงครามตะบุกแล้วเนี่ยพวกเขาก็มากลุ่มหนึ่งมาคณะหนึ่งมาประกาศตนเข้ารับอิสลามและหนึ่งในนั้นมีท่านอุสมานอิบนุอาบิลอาสอัสซะกอฟีนะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านเป็นคนที่อายุน้อยที่สุดในคณะทูตที่มาเนี่ยและมีความตั้งใจเรียนอัลกุรอานมากเลยมีความพยายามในการที่จะหาความเข้าใจในศาสนามากท่านรอซูลก็เลยแต่งตั้งให้ท่าน อุสมานอิบนุอาบิลอาสคนนี้เป็นผู้ปกครองที่ไหนที่ตออิฟนะครับทั้งที่ท่านเป็นคนที่มีอายุน้อยที่สุดโดยที่คณะทูตนั้นนะมาอยู่ที่นครมะดีนะห์ทั้งหมด15วันด้วยกันและหลังจากนั้นก็เดินทางกลับไปตออิฟโดยที่ท่านรอซูลส่งใครไปด้วยพี่น้องอบูซุฟยานกับอัลมุฆีเราะห์บินชุอะบะห์นะครับอัลซะกอฟีนะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาสองคนไปทำอะไรพี่น้องไปทำการทำลายลาต ลาตคืออะไรพี่น้อง ลาตคือรูปเจวิตของคนอาหรับในยุคสมัยก่อนซึ่งเป็นที่ถูกเคารพบูชากันที่ตออิฟนะครับและหลังจากนั้นที่ก็ทำลายเสร็จเรียบร้อยก็ตออิฟก็ไม่มีการเคารพบูชาสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและนี่ก็เป็นฮิกมะห์ที่สำคัญพี่น้องเห็นไหมสุดท้ายแล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็ให้คนอาหรับตออิฟเนี่ยเข้ารับอิสลามนะครับโดยกับการชี้ทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและโดยกับฮิดายะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดนะครับสำหรับการทำสงครามพิชิตมักกะห์และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นไม่ว่าจะเป็นสงครามฮุเนนนะครับและก็การปิดล้อมตออิฟนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์อินชาอัลลอฮ์น่าจะเหลืออีกไม่กี่หัวข้อนะครับก็ใกล้จะสิ้นสุดในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับชีวประวัติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเรานั้นยังมีชีวิตนะครับเพื่อที่เรานั้นจะได้เรียนรู้ถึงสิ่งที่ดีงามของอิสลามนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เหลืออีก3ศุกร์หลังจากนี้ศุกร์นี้ไม่นับแล้วนะครับเหลืออีก3ศุกร์นะครับที่จะถึงรอมฎอนส่วนศุกร์ที่4หลังจากเนี้ยศุกร์นี้ไม่นับนะมีเรายังเรียนอีก3ศุกร์ส่วนศุกร์ที่4หลังจากศุกร์ที่3เนี่ย มันก้ำกึ่งละว่าจะเห็นเดือนไม่เห็นเดือนนะครับก็จะอาจจะเข้ารอมฎอนหรืออาจจะยังไม่เข้าก็ถือว่าเรายังเหลือการเรียนอีก3ศุกร์นะครับอินชาอัลลอฮ์เรายังมีลมหายใจกันอินชาอัลลอฮ์เรายังได้พบกันอีกนะครับขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาพวกเรานะครับศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์